มีปลาตามมานะครับ ด้านหน้านะ มันยังจะตามมาอีกครับ เห็นนะ โอ้ยลม ฝน โอ้ ปลากำลังจะกัดโอ้ย พายุมานะครับ ปลาก็กำลังจะกัด นะครับ พายุจริงๆครับ อู้อู้เลย สงสัยต้องได้กลับบ้านครับ โอ้ยหัวครับ หลังจากที่กัดผิดไปรอบนึงนะครับ ผมจนได้ครับ ปลาช่อนนะครับนี่ ตัวนี้ก็ไซส์เป็นโลเหมือนกันครับ ก็เมื่อสักครู่ อ่ามันกัดผิดไปรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็วิทย์ไม่ติดเนี่ย หลังจากที่ลมพายุมาเมื่อสักครู่นะครับ พอดีลมมันนิ่งลงนะครับอ่าลมมันเบาลงผมก็เลยตีอีกรอบหนึ่ง มันก็ยังไม่โดนเบ็ดนะครับทีแรกเนี่ยมันยังไม่โดนเบ็ดแล้วก็ อ่า ไล่ดันน้ำใส่อีกรอบหนึ่งแต่มันหายไปเพราะลมมันพัดแรงเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ พอลมมันเบาเนี่ยผมก็เลยลองมาตีใหม่มันก็ยังอยู่ครับยังอยู่ที่เก่าแล้วก็กัดจนได้ครับนี่ครับ กัดเตะแก้คันนะครับ เป็นปลาช่อนไซส์ไซส์โลเลยครับตัวนี้ ไซส์เป็นโลนะครับ ก็ถ้าปลามันยังยังกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะครับ ลองตื้อดูนะครับ อ่ามันมีโอกาสที่จะกัดอีกนะครับถ้ามันอยู่แถวๆนั้นนะครับก็เมื่อสักครู่ผมตีไปเนี่ยมันมันก็ยังอยู่บริเวณที่เก่านะครับ ตีไปใหม่ครับได้ผลครับผมเตะแก้คันครับ แต่ฟ้าร้องดังมากเลยครับสงสัยต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ปลากำลังกัดเลยครับ โอเคครับผมเตะแก้คันเรียกปลาได้ดีมากครับ สุดยอดมากครับ